จะแบ่งออกเป็น2ข้อใหญ่เลยเนาะข้อที่1ก็คือเป็นหยังคนลาวคือบ่ใช้เงินเวียดนาม ข้อที่2ก็คือเป็นหยังคนลาวบ่ มักเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเลยเนาะ สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับช่องของลี่สาวลาวล้องชานอีกแล้วเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ก็ดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในปกคลิปหรือว่าอยู่ในชื่อคลิปนั่นแหละเนาะก็คือน้องลี่จะมาอัดคลิปเกี่ยวกับเว้าเกี่ยวกับประเทศเวียดนามประเทศไทยและกับประเทศลาวเนาะ ว่าเป็นหยังคนลาวคือบ่มักเว้าถึงประเทศเวียดนามเนาะทั้งๆที่เป็นประเทศแบบ เป็นประเทศ เพื่อนบ้านหรือว่าเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องเนาะก็ว่าได้เนาะแล้วก็ เป็นหยังละจึงคนลาวจึงแบบบ่มักเว้าถึงประเทศเวียดนามเลยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเลยเนาะแล้วก็เป็นหยังคนลาวจึงบ่ใช้เงินเวียดนามเนาะก็คือมีน้องลี่ไปเจอคอมเมนต์นึงเนาะอยู่ในคลิปของน้องลี่ ซึ่งน้องลี่เฮ็ดคลิป ใช้เงินบาทไทยในล้องชานไปเนาะแล้วก็มีคนไทยบางคนเนาะ เพิ่นได้คอมเมนต์มาว่าเป็นหยังคนลาวคือแบบบ่ใช้เงินเวียดนามเลยเป็นหยังคือใช้เงินบาทใช้เงินของประเทศไทยเนาะซึ่งในคลิปนี้น้องลี่ก็จะมา บอกให้ละเอียดละออไปเลยเนาะว่าเป็นหยังคนลาวคือบ่ใช้หรือว่า น้องลี่หรือว่าคนล้องชานคือบ่ใช้เนาะหรือว่าอยู่เขตอื่นเพิ่นก็อาจจะใช้ก็บ่ฮู้เนาะ ซึ่งในคลิปนี้น้องลี่ก็อาจจะมาเว้าให้ละเอียดเลยเนาะตามความคิดเห็นส่วนตัวเนาะทุกคน คลิปนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2ข้อใหญ่เลยเนาะข้อที่1ก็คือเป็นหยังคนลาวคือบ่ใช้เงินเวียดนาม ข้อที่2ก็คือเป็นหยังคนลาวบ่ มักเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเลยเนาะ น้องลี่จะมาขอตอบข้อที่1ก่อนเลยเนาะก็คือเป็นหยังคนลาวคือบ่ใช้เงินของเวียดนามเนาะใช้เงินเวียดหรือว่าเงินด้งเนาะประมาณนั้นเนาะหรือว่าถ้าเว้าผิดก็ขอโทษล่วงหน้าเนาะก็คือน้องลี่ได้ยินเพิ่น เว้ามาประมาณนี้เนาะเงินด้งบ่เงินเวียดนามเนาะก็คือเพิ่นถามมาว่าเป็นหยังคนลาวคือบ่ใช้เงินเวียดนามเนาะ น้องลี่ก็ต้องขอตอบเลยเด้อว่า คือน้องลี่ได้ไป สอบถามเนาะคนเวียดที่เพิ่นมาขายเหล็กอยู่เฮือนน้องลี่มาซื้อเหล็กเนาะมาซื้อเหล็กอยู่เฮือนน้องลี่เมื่อกี้นี้เนาะน้องลี่ก็เลยว่าสิถามเปลี่ยนเงินเวียดของเพิ่นเนาะว่าละอันสิลองเอาไปเปลี่ยนเอ็ดเงินลาวเนาะแล้วเพิ่นหันได้บอกน้องลี่ว่าเพิ่นหัน บ่ได้เอาเงินเวียดมาเนาะบ่ได้เอาเงินเวียดมาใช้ในลาวเนาะ แล้วก็เพิ่นหันว่าเพิ่นบ่มีเนาะน้องลี่ถามเปลี่ยนเอาบ่ได้หลายดอกเนาะเพราะว่า อยากเปลี่ยนเอาน้อยนึงแล้วก็ลองไปจ่ายอยู่ตลาดเบิ่งเนาะแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยตอบว่าบ่มีเนาะบ่มีเงินดงบ่มีเงินด้งหั้นเนาะ หรือว่าเงินดองอีหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นก็ตอบว่าบ่มีน้องลี่ก็เลยถามว่าเป็นหยังคือบ่มีเพิ่นก็ว่า ถ้าเอาเงินด้งมาก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปแตกอยู่ไสเนาะบ่ฮู้สิเอาไปใช้อยู่ไสเนาะเพราะว่า อยู่ลาวนี่นะแบบบ่มีไผใช้เนาะบ่มีไผใช้เงินด้งหั้นส่วนหลายก็ใช้แต่เงินกีบเนาะเพิ่นก็เลยตอบน้องลี่ว่าแนวนี้เนาะน้องลี่ก็เลยว่า ได้สรุปมาว่าเนาะเพิ่นก็แบบบ่มีเนาะเพิ่นบ่ได้ใช้เงินเวียดอยู่ลาวเลยนี่ก็เป็นสาเหตุให้เฮาแบบบ่มีเงินด้งใช้หรือว่าบ่ใช้เงินด้งอยู่ลาวเนาะแล้วก็ น้องลี่ก็ได้ไปถามคนอยู่ตลาดเนาะว่ามีไผมีเงินด้งบ่น้องลี่อยากเปลี่ยนสิเนาะเพิ่นก็ได้ตอบว่าเพิ่นได้ตอบน้องลี่ว่าเพิ่นหันบ่ได้ใช้ บางคนก็ตอบว่าบ่ฮู้เนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นเนาะบางคนก็บ่เคยเห็นเนาะซึ่งน้องลี่เกิดมา ได้17ปีใกล้สิก้าวเข้า18ปีแล้วซึ่งก็บ่เคยเห็นเงินด้งเงินเวียดนามเลยเนาะ เคยเห็นแต่คนเวียดเนาะคนเวียดมาเลาะซื้อเล็กซื้อหลาอยู่บ้านตามบ้านตามรองสารนี่ก็มีเนาะซึ่งเฮาสรุปได้ดังนี้เนาะทุกคนก็คือเงินด้งแม่นบ่สามารถใช้ได้อยู่ในประเทศลาวเนาะก็คือบ่แม่นบ่สามารถใช้ได้เนาะถ้านำเข้ามาใช้ก็ น่าจะใช้ได้เนาะแต่ว่าบ่มีคนใช้เนาะเฮาสรุปได้ว่าแบบ บ่มีคนใช้เงินด้งอยู่ในประเทศลาวเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้คนลาวบ่ค่อยได้ใช้เงินด้งเนาะ นี่แหละเนาะแล้วก็เป็นหยังคือใช้แต่เงินบาทไทยบ่ใช้เงินเวียดเนาะก็คือเงินบาทไทยหั้นคนลาวแม่น สามารถใช้แล้วก็ แลกเปลี่ยนเป็นเงินกีบเงินบาทแลกเปลี่ยนเงินกีบหรือว่าเงินกีบแลกเปลี่ยนเงินบาทได้เนาะก็ อันนี้ก็แบบน่าจะเป็นการที่ พวกเฮาคนลาวมักไปซื้อเครื่องอยู่ประเทศไทยหลายเนาะส่วนหลายแม่นนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยหลายเนาะแล้วเพิ่นก็เลยว่าใช้เงินบาทไทยเนาะ นี่น้องลี่ก็ตอบไปข้อที่1แล้วเด้อว่าเป็นหยังคือ คนลาวบ่มักใช้เงินเวียดเนาะก็คือทั้งๆที่คนเวียดมาอยู่ลาวก็ยังบ่มีเงินเวียดเนาะส่วนหลายก็หาเงินอยู่ลาวแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินเวียดอยู่ประเทศเวียดนามเลยเนาะอันนี้ถ้าตอบผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าเนาะถ้าไผมีอันใดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยเนาะ <coughs> เดี๋ยวน้องลี่สิตอบข้อ2กันเลยเนาะว่าเป็นหยังคนลาวคือบ่มักอัดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเป็นหยังคือมักอัดคลิป เกี่ยวแต่ประเทศไทยเนาะก็คือ สาเหตุที่หนึ่งก็คือตามความคิดเห็นส่วนตัวเนาะก็คือหนึ่งก็คือภาษาเนาะภาษาเว้าเนาะภาษาการเว้าของภาษาเวียดนามนี่โดยกงแม่นเฮาบ่สามารถฟังออกเลยเนาะก็คือบ่คือภาษาไทยเนาะถ้าเป็นภาษาไทยนี่เฮาสามารถเว้าแล้วก็สื่อสารกันได้แล้วก็ฟังรู้เรื่องเนาะโดยที่บ่มีไกด์มาแปลภาษาให้เฮาเนาะเฮาก็คือแบบเพิ่นเว้ามาเฮาเว้าภาษาลาวไปเพิ่นก็สามารถรู้ได้เลยเนาะแล้วก็สามารถสื่อสารเข้าใจกันได้เนาะอันนี้แม่นอันข้อที่หนึ่งเนาะที่คนลาวมักเฮ็ดคลิปถึงประเทศไทยแล้วก็บ่มักเฮ็ดคลิปถึงประเทศเวียดนามเนาะก็คือหนึ่งแม่นภาษาเฮาบ่สามารถฟังแล้วก็รู้แล้วก็เขียนได้เลยเนาะ เฮาต้องได้เรียนโดยตรงเลยเนาะเพราะว่าเฮาอัน บ่ได้ฮู้บ่ได้เรียนภาษาเวียดนามมาตั้งแต่น้อยเนาะภาษาไทยนี่ก็บ่ได้เรียนเนาะก็คือเฮาเบิ่งโทรทัศน์ฟังเพลงไทยเนาะเบิ่งหนังไทยฟังเพลงไทยเบิ่งข่าวไทยเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้เฮาหันรู้จักภาษาไทยหลายกว่าภาษาเวียดนามเนาะถ้าเฮาเบิ่งหนังเวียดนามฟังเพลงเวียดนาม แล้วก็เบิ่งข่าวเวียดนามเป็นภาษาเวียดนามเฮาก็น่าจะได้เนาะแต่อันนี้เฮาบ่ได้เบิ่งเนาะเฮาก็ได้เบิ่งแต่หนังไทยมาตั้งแต่น้อยพู้นเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้เฮารู้จักภาษาไทยน้อยนึงเนาะถึงสิบ่เก่งแต่ก็สามารถฟังได้รู้เรื่องเนาะอันที่สองก็คือวัฒนธรรมเนาะซึ่งวัฒนธรรมของประเทศเวียดนามกับประเทศลาวนี่ค่อนข้างว่า แตกต่างกันเนาะทุกคนแบบแตกต่างกันคนละเรื่องคนละราวเลยเนาะบ่ได้แบบใกล้เคียงกันระหว่างคือกับไทยและกับลาวเนาะคือไทยกับลาวนี่วัฒนธรรม ค่อนข้างว่าคือกันเลยเนาะมีวัดวาอารามถือศาสนาพุทธคือกันเลยเนาะแต่ประเทศเวียดนามนี่แบบค่อนข้างว่าแตกต่างกับประเทศลาวเลยเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้คนลาวหันบ่ฮู้สิอัน เว้าเกี่ยวกับประเทศ เวียดนามหันแนวใดเนาะแล้วเราก็เลยว่าบ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเว้าภาษาเวียดนามได้เนาะเราก็เลยว่าบ่ได้ เฮ็ดเนาะแล้วเราก็เลยว่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยหลายกว่าเนาะเพราะว่าเราสามารถเว้าได้ถึงสิบ่ดีแต่ก็เว้าพอได้น้อยนึงเนาะ แล้วก็ สาเหตุที่3ก็แม่นเงินหั้นแหละเนาะเงินก็คือแบบเงินไทยนี่เงินบาทนี่เราก็สามารถจ่ายได้ในชนบทลาวหรือว่าตัวเมืองลาวเลยเนาะ ก็แบบ ดังที่ทุกคนเห็นหั้นแหละเนาะน้องลี่ก็ได้เฮ็ดคลิป ไปเปลี่ยนเงินลาวอยู่ชนบทเนาะก็คืออยู่เมืองลองสานของที่ตัวเมืองที่น้องลี่อยู่นี้เนาะก็คือสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ จ่ายได้เนาะแล้วก็สำหรับเงินเวียดนามหั้นก็แบบบ่มีเนาะดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในต้นคลิปหั้นแหละเนาะก็มีอยู่3สาเหตุด้วยกันเนาะเพราะว่า สาเหตุที่คนลาวอันบ่สามารถเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามได้เนาะแล้วก็บ่สามารถเฮ็ดคลิป ใช้เงินเวียดนามได้เนาะก็ย้อนสาเหตุแนวนี้แหละนะเดี๋ยวย้ายก่อนเนาะฟ้าแดดมาแล้วเนาะทุกคน ก็ตามนั้นเลยเนาะ กะย้อนว่าเฮาบ่ฮู้ภาษาหนึ่งบ่ฮู้ภาษาวัฒนธรรมบ่คือกันใช้เงินเวียดนามในลาวบ่ได้เนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่สร้างสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเลยนะทุกคน กระดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี้แล้วเนาะน้องลี่ก็ได้มาเฮ็ดคลิปตอบให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะว่าเป็นหยังคนลาวคือบ่ ใช้เงินเวียดนามเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเนาะน้องลี่ก็ได้ตอบไป ตามที่น้องลี่เข้าใจมาแล้วเนาะแล้วก็ได้ไปสอบถามคนเวียดคนเป็นแม่ค้าอยู่ตามท้องตลาดของเมืองลองซานเลยเนาะก็คือบ่มีเงินเวียดนามเนาะมีเงินเวียดนามอยู่ในลองซานหรือว่าอยู่ ประเทศลาวเลยเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นผู้ใดใช้เลยเนาะหรือว่า อาจจะมีแบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอาจจะมีเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้บ่มีไผได้ใช้เลยเนาะ กระดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี้แหละเด้อน้องลี่ก็มาตอบให้แล้วเด้อ ถ้าไผมีอันใดอยากถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง LySaoLao ลองซานเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย